Show me what you got.
Yo, show me what you got. กูอีกรอบ กูอีกแล้ว กูแล้วกูอีก มาเจอเหี้ยอะไรกับชื่อโคโค่โคโค่ฟาปิโก้โง่โง่ถึงเวลาเรียกพี่เรียกเพื่อนมึงมาดูให้ชัดตาผ่านมาเจอกูรอบนี้มีเหี้ยอะไรงัดมามาถึงเวลากูเริ่มเกมเพลงกูดังไปถึงตั้งพัทยาแต่เพลงมึงมันเอื่อยสัตว์เป็นเสียงที่ลมมันพัดมาไม่ต้องรีบร้อนค่อยจัดบายมึงสักชุดหนึ่งจึงบอกผ่านทางเสียงเพลงว่ามึงยังห่างกูอยู่อีกฟุตหนึ่งอย่าเพิ่งระทึกมึงกูยังไม่ทันได้ปล่อยเลยท่อนพีก็บอกว่าแรปมึงมีดีเนี่ยโชว์ให้ดูสักท่อนดีแต่กูมาได้แค่ค่อนลีมึงอย่าเพิ่งดีใจเพลงมึงยังต้องพึ่งคนอื่นแต่กูไม่เห็นต้องพึ่งใครเหตุผลที่มึงมันช้าเพราะกูมันรอบขับเคลื่อนไวกับใครที่มึงยังไม่ทันรู้จักมึงก็ค่อยๆเดินเครื่องไปทั้งชื่อและมื่นใจเล็กเพื่อมามั่วสุมกับชื่อกูเจอกับไซโคเหมือนโยนไก่มาให้กูเชื่อดูข้างมึงแบบนกขุนทองก็กูเลือดกระเด็นมาเปื้อนกูอยากแพ้จากกูแบบไหนไปชวนเพื่อนมึงมาเลือกดูเห็นชื่อมึงไม่มีดีกูเลยเอาตีนประทับให้แรปเกมมันไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์เพราะกฎนี้กูบังคับไฟบอกกูว่าไม่เท่าไหร่กูก็แค่พูดว่าครับใช่แต่ผ่านกูยังไม่ได้นี่สิเจอเทนนิสกูปั่นจนจับไข้มึงช่วยคอยยืนมองตอนกูไปคว้าแชมป์อย่าแพร่มอะไรให้มากถ้าแรปมึงยังไม่ต่างจากเด็กแวนถ้าแพ้กูก็แค่ยอมและอย่าเอาไปจำไปเก็บแค้นแรปกูมันจะต้องไปอีกต่อยพวกมึงขวางอีกเจ็ดแคว้นก็ทำไม่ได้ถึงครึ่งของครึ่งกูก่อนแล้วค่อยพยองไม่ที่เพลงมึงมันยังกากมึงเป็นสันดานที่เสียบกับสายไม่แม่งก็คงไม่นานชื่อมึงก็ลางก็ลับก็หายไปเลิกแรปตอนนี้ยังทันก็ถึงวันที่ก็มองว่ามันเกินมันไม่ทันมันจะสายไปก็ไปไม่รอดคนเลยฝากคนเลยบอกไว้อีกสักข้อหนึ่งถ้าอยากจะชนะคุยให้ตายยังไงช่วยไปถามเคล็ดลับจากพี่มึงแล้วก่อนจะจบเพลงก็จะไปเอากูลืมไปอีกตั้งข้อหนึ่งไปบอกที่บ้านมึงด้วยว่าแพ้กูเผื่อพ่อมึงลืม <laughs> เซ็นเซอร์จนเพลินมือเลยสัตว์เอ้ย ต้องขอบคุณ Cutie Secret ด้วยนะครับ พอละอ่านชื่อเฮียนี่แล้วอยากไปน้ำตก น้ำตกไซโยกไอ้เหี้ย <laughs> คุยแม่เย็ดชื่อแต่ละคนแม่งอ่านยากชิบหาย สัตว์
Crazy. Show me what you got, what you got, A B C.
Mafia Music Music เอ็น เอฟ Cycle เฟิร์นมึงมันแค่ตัวประกอบที่ได้อยู่แค่ซีนเดียวเสือกไปเพื่อว่าเป็นพระเอกทำให้คนอื่นเขาอินเชียวโดนกูเคี้ยวในรอบนี้แล้วมันไม่มีหรอกรอบหน้ากูปล่อยหมัดแบบรัวรัวมึงควรหาอะไรมาครอบหน้ากูแถมให้เลยศอกหน้าเพราะมึงมีค่าแค่คู่สองและรอบชิงช้าสวรรค์คงไม่มีมึงให้ move on motherfucker better don't fuck with G so fuck fake friends better don't fuck with me เฟิร์นอยากด่าอะไรก็เชิญกูตบมึงด้วยรามแล้วประจานแล้วกูก็เดินแค่เด็กกระโปรงคนหนึ่งที่เข้ามาให้กูตบเล่นหนังสุรามึงรู้จักเปล่ามึงควรศึกษาให้จบเล่มและกูไม่จำเป็นต้องด่าให้เจ็บแค่แสบพอต่างจากมึงที่พยายามจะเป็นได้แค่คนแบกของเวลาแรปก็อย่าตะคอกระวังมึงจะแสบคอเปรียบเกมนี้เป็นหมาคอสมึงเดินมากูแดกสองแดกสองอย่าหาว่ากูสอนว่าที่มึงหอนนะกูลำคันมึงแรปตะกุกตะกักแต่กูยังไหลเหมือนกับลำธารเรื่องที่มึงชำนาญคือคอมบีแบบว่าคงที่ไม่มีการพัฒนาถ้ามึงเลิกแรปกูว่าคงดีนี่เหรอ เอ็ม ซี คุณนึกว่าเด็กเพิ่งหัดพูดกูให้ระดับมึงอนุบาลเพราะมันเขากับลูกอย่ามั่วสุมแต่ยามงคลพัฒนาฝีปากบ้างไม่ใช่ทำเหมือนเจ้าคุณทองไม่มีสมองแต่เสือกปากมาก ยอ กูไม่มีอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไร ไอ้สัส Don't show me what you got cause I know that you are broke boy the fucking beat that got me high that I don't need to smoke boy ขอโทษทีนะครับเฟิร์นนี่มันคือเวลาเขาไม่ทับเดินมึงเป็นพลทหารที่เขาเดินตามอย่าคิดมาเดินแซงเดี๋ยวเดินโดนหน้าแข้งคุณนะครับเฟิร์น มาเฟียมิวสิก